สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผู้อาวุโสหยวนโจว ผู้อาวุโสหยวนโจวมายืนตำหนักมังกรซ่อนเร้นด้วยตัวเองหรือต้องการมาดูว่าข้าได้รับบาดเจ็บหนักจริงหรือไม่ จางลั่วเฉินยังคงไม่ได้มีความรู้สึกดีต่อซ่างกวนเซียนเหยียนแต่เขาไปถึงท่านเทพไม่อาจจะปฏิเสธผู้อาวุโสคนหนึ่งที่รออยู่หน้าประตูได้ โดยพลังของผู้อาวุโสหยวนโจวแม้ว่าจางลั่วเฉินจะแซงว่าบาดเจ็บก็ไม่สามารถปิดบังดวงตาเซียนคู่นั้นไปได้ ในเมื่อเขาปิดบังไม่ได้ก็ไม่ต้องปิด อาจจะใช้โอกาสนี้ตรวจสอบผู้อาวุโสหยวนโจวได้ จางลั่วเฉินสั่งสาวใช้ให้ไปเชิญผู้อาวุโสหยวนโจวและเซียนหญิงเข้ามา ส่วนเขาก็ไปนั่งรอที่ใต้น้ำตกพลางเอายาเซียนหมื่นปีออกมาจากแหวนมิติต้นหนึ่ง วางไว้บนโต๊ะหิน ตึก ตึก เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้วยการนำทางของสาวใช้ผู้อาวุโสโจก็เดินเข้ามาเขาสวมชุดสีครามผมและขาวขาวโพลน และให้ความรู้สึกราวกับเป็นชายชราแต่มีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ เมื่อเห็นว่ากู้หลินเฟิงนั่งอย่างสบายใจอยู่ที่นั่นผู้อาวุโสหยวนโจก็ไม่ได้แสดงอาการตกใจออกมา เขากล่าวพลางหัวเราะว่า ดูเหมือนร่างกายของท่านเทพจะไม่เลวเลย ไม่เหมือนกับได้รับบาดเจ็บมาเลยแม้แต่น้อย จางลั่วเฉินลุกขึ้นยืนสองมือยกขึ้นมาและโค้งคำนับผู้อาวุโสหยวนโจพลางกล่าว เพื่อตบตาคนอื่นไม่ให้เกิดภัยกับตัวเอง จึงไม่ได้ออกไปต้อนรับผู้อาวุโสตัวเอง ผู้อาวุโสหยวนโจถาม ตบตาคนอื่นเหรอทำไมต้องตบตาคนอื่นด้วยล่ะ ความจริงแล้วผู้อาวุโสหยวนโจอยากรู้มากว่าทำไมกู้หลินเฟิงถึงต้องป่าวประกาศออกไปว่าได้รับบาดเจ็บหนักด้วย ในตำหนักมังกรซ่อนเร้นจะต้องมีความลับแอบซ่อนอยู่มากมายอย่างแน่นอน กู้หลินเฟิงคนนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยจริงๆเรื่องนี้เกี่ยวพันกับหลายสิ่งพวกเรานั่งคุยกันดีกว่า จางลั่วเฉินผายมือเชื้อเชิญ ซ่างกวนเซียนเหยียนยืนอยู่ด้านหลังของผู้อาวุโสหยวนโจวตั้งแต่เข้ามาจนถึงตอนนี้จางลั่วเฉินไม่ได้หันหน้ามามองนางเลย และไม่ได้แสดงท่าทางบอกให้นางนั่งลงด้วยซ้ำ ผู้อาวุโสหยวนโจวกลับไม่ได้มีความเกรงใจเลยแม้แต่น้อยเขานั่งลงตรงข้ามจางลั่วเฉินทันที ไม่นานสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่ยาเซียนหมื่นปีที่อยู่บนโต๊ะหินเขาส่งเสียงเอ๊ะออกมาเบาแล้วกล่าวว่า นี่คือสมุนไพรแห่งสายลมที่มีอายุอย่างน้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปี มันเป็นยาเซียนที่หายากมากอย่างที่สุดท่านเทพไปได้มันมาได้อย่างไรเหรอ สมุนไพรแห่งสายลมเติบโตขึ้นมาท่ามกลางสายลมมันไม่มีรากและร่องลอยไปตามลมเติบโตมาจากสายลมและเป็นพืชที่บอบบางมาก ด้วยเหตุนี้มันจึงหายากมาก สมุนไพรแห่งสายลมต้นหนึ่งสามารถเติบโตขึ้นมาได้นานถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปีเรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ จางลั่วเฉินได้ห้องพระคลังของโลกชิงหลงมาและได้รับยาเซียนมาไม่น้อยเลยในจำนวนนั้นก็มีสมุนไพรแห่งสายลมต้นนี้รวมอยู่ด้วย ได้มาจากโลกชิงหลงนะ จางลั่วเฉินไม่ได้กล่าวอะไรมากมายออกไปอีก เขาประคองสมุนไพรแห่งสายลมเอาไว้ระหว่างมือทั้งสองข้าง ทันใดนั้น ในใจกลางฝ่ามือของเขาก็มีเปลวเพลิงพุ่งออกมา ไม่นานสมุนไพรแห่งสายลมต้นนั้นก็ถูกเผาจนกลายเป็นยาเซียนเหลวๆที่ส่องประกายรีบระยับหยดแล้วหยดเล่าเต็มเหยือก กลิ่นหอมของยาอบอวลไปทั่วทั้งบริเวณ สาวใช้ที่อยู่ในตำหนักมังกรซ่อนเร้นได้ดูดซับไอของยาเซียนเข้าไปเพียงครั้งเดียว ก็ราวกับได้รับของล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่มากแล้ว และมีจำนวนหนึ่งที่ถึงกับเลื่อนขั้นขึ้นไปหนึ่งระดับเลย เปรี้ยง จางลั่วเฉินยกเหยือกที่เต็มไปด้วยยาเซียนรินให้ผู้อาวุโสหยวนโจวก่อน จากนั้นก็ค่อยๆรินให้ตัวเอง เขายกแก้วขึ้นแล้วกล่าวว่า ตามที่ได้ยินมา หากใช้สมุนไพรแห่งสายลมจะสามารถเดินเข้าไปสู่กฎสายลมได้ทันที และยังทำให้ความเร็วของจอมยุทธเพิ่มขึ้นมาก ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก ผู้อาวุโสหยวนโจวจ้องไปที่ของเหลวในแก้วที่มุมปากของเขามีน้ำลายไหลออกมา ยาเซียนมีมูลค่าสูงส่งขนาดไหน แม้แต่ระดับและฐานะของผู้อาวุโสหยวนโจวยังไม่กล้าจะหลอมยาเซียนให้กลายเป็นของเหลวเพื่อดื่มเลย ผู้อาวุโสหยวนโจวปลูกยาเซียนเอาไว้มากมายหลายสิบชนิด แต่เขาก็รักษามันเอาไว้อย่างดี จะเอามาใช้อย่างสิ้นเปลืองเช่นนี้ได้ที่ไหนกัน ข้าไม่เกรงใจแล้วนะ ผู้อาวุโสหยวนโจวยกแก้วขึ้นและดื่มมันลงไป จากนั้นแสงเซียนสว่างจ้าก็เปล่งประกายออกมาจากร่างกายของเขา ปีกสายลมขนาดใหญ่คู่หนึ่ง ปรากฏออกมาจากหลังของเขาทันที จางลั่วเฉินดื่มยาเซียนลงไปเช่นเดียวกัน ทวารทั้งหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดก็เปิดออกทันที มันกลายเป็นจุดแสงหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุด และทวารทุกจุดก็เหมือนมีวังวนเล็กๆก่อตัวขึ้นมา ปั้ง ทวารที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเปิดออก และกลายเป็นเซียนในเวลาไม่นาน ร่างกายของจางลั่วเฉินใกล้ไปเซียนเข้าไปอีกก้าวหนึ่งแล้ว เขายังขาดทวารอีกเพียงแปดจุดเท่านั้น สายตาของซ่างกวนเซียนเหยียนจ้องเขม็ง นางสูดลมหายใจเข้า แล้วคิดในใจว่า ที่แท้ร่างกายของคู่ลินเฟิงก็กำลังจะกลายเป็นเซียนแล้ว มิน่าเขาถึงได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ตอนนี้ซ่างกวนเซียนเหยียนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก หากรู้มาก่อนหน้านี้ ในการประชุมผู้อาวุโสเมื่อวาน คงไม่ทำเรื่องเช่นนั้นออกไป จนทำให้ตัวเองต้องมีศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ผู้อาวุโสหยวนโจหลอมยาเซียนนั้นไปแล้ว และเริ่มต้นพูดคุยเรื่องที่จริงจังขึ้นมา ที่ข้ามาเยือนตำหนักมังกรซ่อนเร้นในครั้งนี้ มีเรื่องสำคัญอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งหวังว่าจะสามารถสะสางความแค้นระหว่างท่านเทพและเซียนหญิงไปได้ เซียนหญิงคนนี้ยังเด็กนัก นางทำเรื่องที่ผิดพลาดไปแล้ว หวังว่าท่านเทพจะอภัยให้นางสักครั้ง จางลั่วเฉินกล่าว ผู้อาวุโสหยวนโจน่าจะรู้ดีว่าสถานการณ์เมื่อวานนี้อันตรายมากขนาดไหน เซียนหญิงรู้อยู่แก่ใจว่าเหวยหลงซิงส่งคนมาฆ่าข้า จะกลับหลอกลวงว่านางไม่รู้เรื่อง จนเกือบจะเกิดภัยต่อข้าแล้ว เรื่องนี้เซียนเหยียนทำไม่ถูกจริงๆ ข้าขออภัยต่อท่านเทพด้วย อีกอย่างข้าเตรียมของขวัญชิ้นหนึ่งมา หวังว่าท่านเทพจะรับไว้ ผู้อาวุโสหยวนโจวแสดงเจตนาออกมาทางสีหน้าและท่าทาง จากนั้นซ่างกวนเซียนเหยียนก็เอากล่องเหล็กยาวสองชื่อกล่องหนึ่งออกมา และส่งมอบให้จางลั่วเฉิน พร้อมกล่าวด้วยเสียงอ่อนหวานว่า ท่านเทพ ครั้งนี้ข้าทำผิดไปจริงๆ หวังว่าท่านจะรับของสิ่งนี้ แล้วให้อภัยในความผิดพลาดของข้า ท่าทางของผู้อาวุโสหยวนโจวและซ่างกวนเซียนเหยียนที่แสดงออกมานั้นทำให้จางลั่วเฉินไม่อาจจะเชื่อมโยงได้ และคาดเดาไม่ออกว่าพวกเขาต้องการที่จะทำอะไรกันแน่ สีหน้าของจางลั่วเฉินยังคงไม่เปลี่ยนไป เขามองไปที่กล่องเหล็กนั้น สายตาของเขามองทะลุเข้าไปด้านใน ก็เห็นว่ามีภาชนะอยู่อย่างหนึ่งภายใน ของชิ้นนั้นมีรูปร่างเหมือนอาวุธเซียนพันอัคระทั่วๆไป และดูเหมือนว่ามันจะมีระดับสูงกว่าถุงมือเจ็ดสังหารอยู่เล็กน้อย จะต้องมีมูลค่าที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินกล่าว แค่อาวุธเซียนพันอัคระชิ้นหนึ่งเท่านั้น มากกว่านี้ข้าก็เคยได้รับมาแล้ว ข้าไม่ต้องการของชิ้นนี้ของพวกท่านหรอก ผู้อาวุโสหยวนโจวเกือบจะสบถออกไปอยู่แล้ว เขารู้สึกว่ากุหลินเฟิงกล่าวเกินไป เขาคิดว่าอาวุธเซียนพันอัคระเป็นหัวผักกาดหรือยังไง แต่เมื่อเขามาคิดๆดูแล้ว เจ้าหนุ่มนี่สามารถหลอมยาเซียนให้กลายเป็นเครื่องดื่มได้ เขาก็คลายความสงสัยลงทันที และคาดเดาว่าเขาจะต้องมีทรัพยากรฝึกฝนจำนวนมากมายมหาศาลอยู่ในกำมืออย่างแน่นอน ความจริงแล้วที่จางลั่วเฉินทำไปเช่นนั้นก็เพื่อต้องการที่จะทดสอบผู้อาวุโสหยวนโจว หากว่าผู้อาวุโสหยวนโจวเป็นเผ่าโลหิตอมตะที่แฝงกายเข้ามา และเห็นว่าเขาฝึกฝนทวารหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดให้กลายเป็นเซียนได้แล้ว และอยู่ในสถานการณ์ที่มีทรัพยากรฝึกฝนอยู่อย่างเต็มเปี่ยม เขาจะต้องลงมือฆ่าเขาในทันที จางลั่วเฉินสื่อสารกับผู้ราชาจันทราโลหิตเอาไว้แล้ว นางสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ และไม่ได้มีความเกรงกลัวต่อผู้อาวุโสหยวนโจวอีกด้วย ผู้อาวุโสหยวนโจวกล่าว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านเทพสามารถบอกเงื่อนไขมาได้อย่างหนึ่ง ขอเพียงไม่มากเกินไป ข้าสามารถตอบตกลงได้ทันที จางลั่วเฉินถาม หลินเฟิงอยากรู้อย่างหนึ่ง ด้วยฐานะของผู้อาวุโสหยวนโจว และยังมีเบื้องหลังที่แข็งแกร่งอย่างตระกูลซ่างกวนอีก ทำไมจะต้องเข้ามาเจรจากับคนที่ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือ และพลังอย่างข้าด้วยล่ะ ข้าฆ่าให้ตายไปเลยจะไม่ง่ายกว่าเลย ผู้อาวุโสหยวนโจวตะลึงไปเล็กน้อย เขาคิดไม่ถึงว่ากู้หลินเฟิงจะกล่าวเช่นนี้ออกมา เขาส่ายหัวเบาแล้วกล่าวว่า ในเมื่อไม่อาจจะปิดบังเจ้าได้ ข้าก็จะพูดความจริง ตึกผู้อาวุโสมีการตัดสินใจออกมาแล้วว่าจะสนับสนุนให้เจ้าได้เป็นประมุขของสำนักโลหิตเทพ ผู้อาวุโสหยวนซิงถูกใจในตัวเจ้ามาก และคิดว่าเจ้าเป็นความหวังสุดท้ายเพียงหนึ่งเดียวของสำนักโลหิตเทพ ในเมื่อเจ้าต้องกลายเป็นประมุขสำนักโลหิตเทพ ข้าจึงต้องมาช่วยสะสางความแค้นระหว่างเจ้าและเสียนเหยียนอย่างเต็มความสามารถ ในวันที่เจ้าได้เป็นประมุขสำนัก ก็เป็นตอนที่เสียนเหยียนจะต้องแต่งงานกับเจ้า ตระกูลซ่างกวนและประมุขคนใหม่ของสำนักโลหิตเทพ แต่งงานกัน ดีกว่าที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องเป็นศัตรูต่อกัน จางลั่วเฉินคิดไม่ถึงว่าผู้อาวุโสหยวนโจวจะมีความคิดเช่นนี้ ท่านเทพกลายเป็นประมุขสำนักคนใหม่ จะต้องครองคู่กับเซียนหญิงแห่งสำนัก และปกครองดูแลสำนักโลหิตเทพด้วยกัน ครองคู่กับซ่างกวนเซียนเหยียนงั้นเหรอ นี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด จางลั่วเฉินกล่าว ความจริงแล้วข้าไม่ได้คิดว่าจะเป็นศัตรูกับผู้อาวุโสหยวนโจวและซ่างกวนเซียนเหยียนหากสามารถที่จะสะสางความขัดแย้งทั้งสองฝ่ายได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ผู้อาวุโสหยวนโจวกล่าวด้วยสีหน้าดีใจเล็กน้อย ท่านเทพรับคำขอโทษของเซียนเหยียนแล้วงั้นเหรอ จางลั่วเฉินพยักหน้าพลางกล่าว ผู้อาวุโสหยวนโจวออกหน้าแทนนางด้วยตัวเองข้าจะไม่เห็นแก่หน้าท่านได้อย่างไรแต่ข้ามีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง จางลั่วเฉินรับกล่องโลหะที่อยู่ในมือของซ่างกวนเซียนเหยียนมาเขาสบตานางแล้วกล่าวว่า ข้าต้องการให้เจ้าอยู่ที่ตำหนักมังกรซ่อนเร้นปฏิบัติรับใช้ข้าเป็นเหมือนสาวใช้ระดับต่ำเจ้าจะยอมหรือไม่ แววตาของซ่างกวนเซียนเหยียนเต็มไปด้วยความยินดีเยือกนางรู้สึกได้ว่ากู้หลินเฟิงต้องการที่ให้นางอับอาย เป็นถึงเซียนหญิงของสำนักโบราณแห่งหนึ่งนางเป็นหญิงสาวมากความสามารถของตระกูลในสมัยอารยธรรมยุคกลาง ได้รับการเลื่อมใสและเคารพจากจอมยุทธมากมายนับไม่ถ้วนจะไปเป็นสาวใช้ระดับต่ำให้เขาได้ยังไง ในเมื่อทำผิดไปแล้วจะต้องได้รับการลงโทษ งั้นก็ตกลงตามนี้ ไม่ได้ถามซ่างกวนเซียนเหยียนเลยว่าเห็นด้วยหรือไม่ผู้อาวุโสหยวนโจก็ตอบตกลงไปเสียแล้ว จางเฉินกล่าว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ยังไม่รีบเก็บแก้วบนโต๊ะไปล้างให้สะอาดอีกเหรอ ใจของซ่างกวนเซียนเหยียนรู้สึกเหมือนโดนดูถูกสุดท้ายแล้วนางก็ได้แต่ต้องอดกลั้นเอาไว้ ไม่ไกลจะฝืนความคิดของผู้อาวุโสหยวนโจและกู้หลินเฟิง นางพยักหน้าเบาๆแล้วกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่า รับทราบ เขาเพียงอดทนอดกลั้นไปจนถึงวันที่กู้หลินเฟิงได้เป็นประมุขสำนัก นางก็จะได้กลายเป็นภรรยาของประมุขสำนักทันทีใครจะกล้าให้นางไปเป็นสาวใช้ระดับต่ำเช่นนี้อีก แม้ตอนนี้จะโดนดูถูกแต่ก็ถือว่าคุ้มค่า ความจริงแล้วใบหน้าของซ่างกวนเซียนเหยียนก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับสูงรูปร่างที่งดงามผิวพรรณขาวใสราวกับหยกหากเป็นคนที่เชื่อฟังสักหน่อยจางเฉินก็คงให้อภัยนางได้ ได้นางมาเป็นสาวใช้คนหนึ่งอย่างน้อยก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจอยู่บ้าง จางลู่เฉินกล่าว ผู้อาวุโสหยวนโจวแล้วเรื่องที่สองที่ท่านมาเยือนตำหนักมังกรซ่อนเร้นล่ะเป็นเรื่องอะไรล่ะ เรื่องที่สองก็คือข้าวางแผนไว้ว่าจะมาอยู่ในตำหนักมังกรซ่อนเร้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกว่าท่านเทพจะเป็นเซียน นี่เป็นการตัดสินใจของตึกผู้อาวุโสงั้นเหรอ ไม่ผิด เห็นได้ชัดมากว่าการที่ผู้อาวุโสหยวนโจมาอยู่ที่ตำหนักมังกรซ่อนเร้นระยะยาวก็เพื่อต้องการมาดูแลความปลอดภัยของเขาเพื่อไม่ให้เขาถูกลอบฆ่าอีก จางลู่เฉินเคาะนิ้วลงบนโต๊ะหินเบาๆหลังจากผ่านการครุ่นคิดอย่างหนักสุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจบอกเล่าเรื่องราวที่ตัวเองรู้เกี่ยวกับเผ่าโลหิตอมตะออกมา ความจริงแล้วการที่ผู้อาวุโสหยวนโจมาอยู่ที่ตำหนักมังกรซ่อนเร้นในระยะยาวนี้ไม่ช้าก็เร็วจะต้องล่วงรู้ความลับของเขาเข้าอย่างแน่นอน จางลู่เฉินกล่าว ข้าจะขอพูดเรื่องจริงจังกับท่านสักเรื่องหนึ่งก่อนแล้วกัน ผู้อาวุโสหยวนโจจะเต้นขึ้นมาพลางถามว่า เกี่ยวกับเรื่องที่เจ้าต้องการที่จะตบตาคนอื่นก่อนหน้านี้นั่นเหรอ จางลู่เฉินพยักหน้า และเอารายชื่อออกมาวางไว้บนโต๊ะ รายชื่อจอมยุทธในสำนักโลหิตเทพที่อยู่ในบันทึกนี้ แปดถึงเก้า ส่วนจากสิบส่วนเป็นเผ่าโลหิตอมตะที่แฝงกายเข้ามาผู้อาวุโสหยวนโจสนใจที่ดูสักหน่อยไหม ผู้อาวุโสหยวนโจวแปลกใจเล็กน้อย แล้วเปิดรายชื่อดู จากนั้นเขาก็ตกใจจนดวงตาแทบจะถลนออกมา ในรายชื่อเหล่านั้นแค่จำนวนของเซียนอย่างเดียวก็มีมากถึงสิบสี่คนแล้ว แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ